สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ต้น เพชรหึงหรือว่า หางช้างนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นต้นใหญ่ของเราค่ะ ต้นหางช้าง เราจะมาแยกหน่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้น เดี๋ยวเราจะแยกต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะ เราจะ ถอนเอา เขาไปแยกหน่อเนาะ เขามีหน่อเยอะค่ะต้นนี้ เราจะทำใหม่เนาะ เราตัดเขาทิ้งไปแล้วนะ ตัดเขาเอาไปชำแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
ตัดเอาไปชำแล้ว แต่วันนี้เราจะแยกเขาทั้งหน่อเลยนะคะเพื่อนๆ
ถึงละ
ให้อาลีดึงขึ้นก่อน ดึงได้ไหมอาลี
ได้ มันคอใหญ่ด้วย
ช่วยหน่อย เอ้ย
งอย
นี่ อาลีจะแยก เอาหน่อเขาไปแยกใส่กระถาง ใส่ถุงใช่ไหมพี่ ใส่ถุงดำ
ใส่กระถางก็ได้ ถังก็มีอยู่
และอันเนี้ยแยกกันไหม
ไม้มันเปลี่ยน
แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้เราไม่แยกนะ ต้นนี้เราจะเปลี่ยนกระถางใหม่ แต่เราจะแยกต้นนี้ไปทำพันธุ์ ได้หลายหน่อเลยค่ะ
กวาดน้ำเปล่านิ้วก่อน
แล้วเราจะเอาต้นนี้นะคะเพื่อนๆ มันอยู่ในตะกร้ามาหลายปีแล้ว 3 ปีได้แล้วมั้งต้นนี้ที่อยู่ในตะกร้า จะเอาต้นนี้ลงไปใส่กระถางนู้นแทนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาต้นนี้เป็นที่เป็นแม่พันธุ์ออกไปขยาย ใส่ถุงดำนะคะ
เออ
พี่เกอร์มาแล้วเหรอลูก เนี่ยค่ะ เราใช้ กาบมะพร้าวนะคะ ใช้ทั้งกาบเลยนะ เอามาลองก้นมันก่อนนะคะเพื่อนๆ ในกระถางนี้ ต้นนี้ที่เป็นแม่พันธุ์นี้เมื่อก่อนออกดอก เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ รูปที่หน้าปกที่เราทำหน้าปกนั้นเป็นรูปของต้นนี้นะคะ ที่ออกดอกเยอะเลย เมล็ดมันพี่ไม่ได้เก็บไว้เพาะพี่ เนี่ยต้นเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยออกดอกสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หางช้างมันก็มีหลายพันธุ์นะ มันจะมีดอกสีเหลืองด้วยนะพี่นะ แต่อันนี้ของเรามันจะเป็นดอกเหลืองเหลืองน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ
สีขาวก็มี
เหลืองแล้วมีลายจุดน้ำตาล แต่ที่เป็นดอกสีเหลืองเลยก็สวยนะ แต่ของเราไม่มีนะคะ อาลีก็จะใส่ กลับลงไปนะคะ เปลี่ยน เอาอีกต้นมาใส่ในนี้แทน และต้นนี้ก็เอาอีกต้นนี้ก็เอาไป ไปแยกหน่อมันนะ แยกหน่อไว้ขายค่ะเพื่อนๆ หน่อละ100 200แล้วแต่นะคะ เมื่อก่อนนี้เราขายหน่อ400-500หน่อเป็นพันเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้มันถูกแล้ว อาลีก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปเลย มันชอบขุยมะพร้าวนะคะต้นนี้ มันชอบความชุ่มชื้นนะ ต้นเพชรหึงหรือว่าหางช้างนี่เขาเป็นอยู่ในตระกูลกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ เป็นกล้วยไม้ใหญ่นะพี่นะ บางต้นเป็น ใหญ่มากเลย กล้วยไม้ยักษ์ ราชินีกล้วยไม้เขาเรียกนะ
ในที่สุดเลย
นั่นแหละ เป็นกล้วยไม้พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด ออกดอกสวยมาก รูปหน้าปก เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูด้วยนะ อันนี้ก็จะตัดแต่งก่อนนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะแยกออกมาเป็นแบบไหนดีคะ จะเป็นแหนงไหม นี่มันมีหน่ออ่อนด้วยเห็นไหม มีหน่ออ่อน ยอดอ่อน อาลีว่าจะแยกให้มัน ไม่แยกแหนงนะ จะแยกให้มันเป็นกอเล็กๆนะ ให้ได้สัก 4-5 กอ
อย่างนั้นโอกาสมันติดยาก
กล้วยไม้ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบนี้นะ หรือเพชรหึงหรือว่าหางช้างที่เราเรียกกันนี่เพื่อน
น้ำมัน
ๆ มันมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นยาอายุวัฒนะเลยนะ คนแก่บางคนเขาจะ เอาเนี่ย เอาก้านแบบนี้ใช่ไหมพี่ ที่มันยาวๆเนี่ยนะ เอาไปตากแห้งนะคะเพื่อนๆ ฝานเป็นแว่นบางๆ ตากแห้งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปดองเหล้า เป็นยาด้วยนะ ยาสมัยโบราณเลยนะคะ ใครที่อยากรู้ก็ไปหาข้อมูลดูนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้เรื่องการเอาไปทำยาเหมือนกัน แต่ว่า คนแก่ข้างบ้านเนี่ยเขาบอกว่า เขาเอาไป เขาเคยทำนะคะ เอาไปเนี่ย เอาก้านที่มันแก่ๆใหญ่ๆแบบนี้เพื่อนๆ เนี่ย ตัดแบบเนี้ย แล้วก็ไปหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่น ล้างน้ำแล้วก็ตากแดด แล้วเอาไปดองเหล้า กินได้ค่ะ มีประโยชน์ ทางยาสมุนไพร ยาสมุนไพรนี่ เราก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลดีๆเนาะ จะกินมั่วๆไม่ได้ แต่ว่า ทานได้ค่ะ มีคน ยืนยันมาแล้วค่ะ คือ <laughs> คนแก่แถวบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะตัดให้เป็นกอ แบบนี้เนาะ ใช้แฉลงแทงออกมาได้ประมาณนี้เพื่อนๆ อาหลีไม่ทำเป็นหน่อแล้ว เปลี่ยนใจแล้ว ให้มันเป็นใหญ่ๆกอแบบนี้เลยนะคะ นี่ใส่กระถาง สวยนะ เขาเป็น ต้นกล้วยไม้ที่ มีความสง่านะเพื่อนๆมีความสวยนะดูสิ เนี่ยต้นนี้อยู่ในตะกร้าหลายปีแล้ว ใหญ่มากเลยเนี่ยออกดอกหลายครั้งแล้วค่ะ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนที่มันออกดอก อัดลงวิดีโอเราถ่ายรูปไว้เยอะค่ะตอนที่มันออกดอกแต่เราไม่ได้ถ่ายจังหวะที่เรามาแยกเนาะ เนี่ย น่าเขาจะเอากิ่งแบบนี้นะเพื่อนๆเอาไปล้างน้ำแล้วก็ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ไปตากแดด รากเขาเยอะมากเลยนะ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ มันก็ต้อง แข็งแรงเป็นธรรมดา ดูสิ เมื่อก่อนนี้มีราคาดีมากเลยตอนที่เราทำต้นไม้ใหม่ๆ ขายดี เนี่ยได้ตังเนี่ยกับไอ้ต้นเนี้ยเยอะเลยนะเพื่อนๆแต่พักหลังๆนี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเขาก็มีกันหมดแล้วเนาะ ส่วนมากก็มีกันนะ เยอะแล้ว มันก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยแหละ ก็ต่างคนต่างมีแล้วราคามันก็เลย ถูกลงเนาะ ต้นไม้มันก็ตามกระแสนะคะเพื่อนๆเวลาต้นอะไร แพงมันเป็นกระแสจังหวะที่ความต้องการ มันมาเราก็ต้องคว้าไว้แต่ตอนนี้ได้แบบนี้ก็ได้สัก100-200แบบนี้ค่ะ แบบนั้นก็อาจจะได้200-300 กระถางใหญ่ๆนี่ก็อาจจะ500-600แบบนี้ค่ะ แต่เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นกระถางแบบนี้สูง2-3 พันนะพี่นะ นี่นะ อาลีบอกได้เบี้ยจังเสียแล้ว ได้เบี้ยกับต้นนี้จังแล้วไอ้บอกบาลีว่า ต้นนี้อยู่กับเรามานานมากแล้วนะคะเพื่อนๆแยกไปขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่ค่อยมีความนิยมเท่าไหร่แต่ก็ ยังมีคนชอบเยอะนะคะเพราะเวลาเขาออกดอกสวยมาก ใครไม่ชอบแต่เราชอบนะเราชอบคนรักต้นไม้ก็ชอบหมดนั่นแหละ ปลูกไว้หน้าบ้านหลังใหญ่ๆนี่ดูแบบโหดูแบบเหมือนมีบารมีเลยเพื่อนๆ ในความคิดของเรานะ มองไปหน้าบ้านแล้วเจอต้นนี้ใหญ่ๆนะ เหมือนบ้านนี้แบบมีบารมีอะเสริมบารมีอะไรแบบเนี้ย หางช้างเพชรหึงเขาก็มีตำนานเขานะเพชรหึง ตำนานแต่โบราณมา เดี๋ยวอลีก็จะเอามาใส่กระถางแยกแล้วต้นนี้แยกน่าจะได้สี่หน่อนะพี่นะ
ที่ก่อ
1 2 4 กอ
ที่ตัง
3 4น่าจะได้4กระถางค่ะวันนี้ กอนี้ได้4กระถาง อลีก็จะใส่ขุยมะพร้าวรองก้น ไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆลงก้นก่อนนะ สักครึ่งแล้วก็วางแบบนี้นะ วางข้างบนแล้วก็ยัดไปให้เต็มนะคะเพื่อนๆวันนี้เราใช้กระถางเล็กนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ ไปหาซื้อกระถางแล้วมันไม่มีกระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆได้กระถางเล็กมา แต่เราให้เขาติดดีก่อนเดี๋ยวเรามีจังหวะเราค่อยเปลี่ยนกระถางให้มันติดดีแล้วค่อยแยกใส่กระถางอีกทีเราก็เอาใส่กระถางใหญ่อีกทีนะพี่นะ
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนนะ ให้รากมันเดินดีๆค่อยเปลี่ยน
เลี่ยงก่อน
เพชรหึงนี่ ปีหนึ่งมันจะออกดอกแค่ครั้งเดียวนะพี่นะ แต่ดอกเขากว่าจะโรยนานมากเลยนะเพื่อนๆ 3-4 เดือนอยู่นะพี่นะ ออกดอกมาครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆเราจะได้ชื่นชมเขาประมาณ 3-4 เดือนเลยนะ กว่าเขาจะร่วงโรยไปไม่เหมือนกล้วยไม้เล็กๆนะกล้วยไม้เล็กๆนี่ออกมาแป๊บนึงก็ดอกเขาก็โรยแล้วนะ แต่อันนี้ออกดอกนานมากเลยเพื่อนๆปีนึงเขาจะออกแค่ครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาจะอยู่กับเรานานหลายเดือน เราก็จะได้ชื่นชมความสวยงามของเขา ตอนที่เขาออกดอกนะต้นใหญ่หน้าบ้านที่ออกดอกนะโอ้เราถ่ายรูปทุกวันเลยเพื่อนๆพวกแมลงนะคะผึ้งผีเสื้อนี่ก็จะมาบ้านเราเยอะมากเลยค่ะ เขามากินน้ำหวาน น่าปลูกไว้ ดอกสวย อันนี้ก็ทำเหมือนกันทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆอย่างเงี้ยแหละ ใส่กระถาง ใส่ขุยมะพร้าวรองก้นไปก่อนนะคะ อันนี้จะไม่ใส่ดินนะอันนี้ใส่แต่ขุยมะพร้าวนะพี่นะ จะใส่แต่ขุยมะพร้าวค่ะเพราะกล้วยไม้มันชอบความชุ่มชื้นนะคะเราก็ไม่ได้รดน้ำเขาทุกวันด้วยแหละเพราะว่าขุยมะพร้าวมันก็ช่วยอุ้มน้ำนะ ช่วยให้มันไม่แห้งนะคะเพื่อนๆมันไม่แห้งเร็วนะให้มันกักเก็บน้ำ แล้วก็จะทำแบบนี้ค่ะต้นเมื่อกี้ที่เราได้มาจากหน้าบ้านนะคะ4ต้นแยก เรามาแยกได้4ต้นแบบนี้นะคะเนี่ย4กอแบบนี้เนาะ1 2 3 4นะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่เมื่อกี้นี้ แยกออกมาเป็นต้นเล็กได้สี่กอแบบนี้โอเค กระถางนึงถ้าขายแบบนี้กระถางนี้เท่าไหร่พี่
ต้องไปต้องเลี้ยงก่อนล่ะ
ถ้าเลี้ยงติดแล้วนะอาลีว่าขายกระถาง200-300นะคะเพื่อนๆแบบนี้ เมื่อก่อนนี้กระถางแบบนี้ขายแค่พันนะ เกือบพันนะเพื่อนๆเป็นพันนะเนี่ยสมัยก่อนนะ สมัย10 ปีที่แล้วนะคะ อาลีขายกระถางเป็นพันนะ ทำเหมือนกันเหมือนเดิมอลิก็ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอลิก็ไปตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะพี่นะ ตั้งที่ร่มก่อนได้ไหม
ลองดู
ตั้งที่ร่มก่อนนะคะแดดลำไรนะพี่นะ ตั้งที่แดดลำไรแล้วก็รดน้ำนะคะเพื่อนๆ
เลี้ยงก่อนก่อนออกแดด
เลี้ยงก่อนให้เขาติดดีว่ารากเขาเดินดีแล้วอาลีค่อยเอาออกแดดอีกทีนะคะเพื่อนๆ ความจริงต้นนี้เขาอยู่กลางแดดได้ค่ะเขาชอบ แต่ว่าต้นเขายังเล็กยังอ่อนแออยู่นะคะ แล้วก็เอ็นดูเขาเนาะ ก็จะเอาเขาไว้ในที่แดดลำไรนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ต้นของเขาแห้งเกินไปเนาะ ให้เขาอยู่เดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะคะ
เหี่ยวก่อน
เพราะว่ามันยังอ่อนแออยู่ เราก็จะไว้ที่แดดลำไรนะคะ ให้เขาโดนแดดตอนเช้านิดหน่อยนะคะ แล้วพอ เราก็จะรดน้ำเขานะคะ รดน้ำวันละครั้ง พอหลังจากนั้นเพราะว่าเขาติดดีแล้วเราค่อยเอาไปไว้กลางแดดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย สวยจังเลย ต้นเพชรหึงของเราหรือว่าต้นหางช้างนะคะ กล้วยไม้พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเพื่อนๆ ออกดอกสวยมาก ก็จะประมาณนี้นะพี่นะ ทำแล้วเราก็ไปตั้งในร่มนะพี่นะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่เพื่อนๆ วิธีการแยกหน่อก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เราจะแยกหน่ออยู่แล้วเราก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ การแยกมันก็ง่ายๆแหละ แค่ว่าตัดแยกแบ่งในขนาดที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็รองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าว แล้วก็เอาขุยมะพร้าวอัดลงไปอีกทีนะคะเพื่อนๆ แล้วไปตั้งที่แดดลำไร หลังจากนั้นก็รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ หลังจากนั้น1เดือนนะคะเพื่อนๆ พอเขาติดดี เราก็จะเอาเขาออกมาโดนแดดได้เต็มที่เลยนะคะ นี่เลยของอาลี
ตัดที่มันตัดตัดเรียบร้อยไหมล่ะ
อาลีบอกให้ตัดรากนิดนึงนะคะ มันได้แตกรากใหม่ง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาลีเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ